ทางด้านพาณิชย์จังหวัดยะลาก็ได้มีการช่วยเหลือผู้ประกอบการหรือพี่น้องประชาชนที่นิยมบริโภคเนื้อหมูแดงต่างๆเนี่ยค่ะโดยการขยายค่ะร้านค้านะคะค่าครองชีพให้กับประชาชนในโครงการค่ะก็คือหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนขยายไปอีกไปจนถึงวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด มกราคมนี้โดยจะขายในกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าหลาย หลายอย่างเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะทางด้านกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มีการขยายโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนเพิ่มไปอีก สิบหก วันค่ะโดยขายเนื้อหมูแดงค่ะในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ขณะที่ในส่วนของจังหวัดยะลาค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็ได้จัดโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนโดยครั้งนี้ค่ะนับเป็นครั้งที่สามแล้วตั้งแต่ราคาหมูเนี่ยแพงขึ้นซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจมาเลือกซื้อกันอย่างคึกคักโดยทางคนขายนะคะก็บอกว่าบางวันเนี่ยขายไม่ถึงสิบนาทีค่ะคุณณัฐยา
ค่ะ
ช้าสุดก็หนึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยงค่ะส่วนบรรยากาศที่แผงคุณสินธรตลาดพิมลชัยสามค่ะซึ่งเป็นหนึ่งจุดที่จำหน่ายหมูพาณิชย์ลดราคาก็มีประชาชนเนี่ยเดินทางไปเลือกซื้อหมูกันตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นเดียวกันโดยทางเจ้าของแผงก็บอกนะคะว่าได้หมูพาณิชย์จำหน่ายวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัมค่ะซึ่งขายในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยค่ะหากประชาชนสนใจก็สามารถเลือกซื้อได้นอกจากนี้ทางแผงก็มีการนำเนื้อหมูส่วนอื่นๆลดราคาลงสิบบาทเพื่อช่วยเหลือประชาชนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าสนใจจะไปซื้อเนี่ยถ้าไปสายหรือว่าไปเย็นเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้วเพราะว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้หลายคนก็อยากได้
ใช่ค่ะ
อยากต้องการที่จะซื้อ